สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด หก สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน หรือทะเบียนรถที่ใช้อยู่เป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ หนึ่งศูนย์สองห้าเก้า หรือสองตัวท้าย สามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ เจ็ดหนึ่งสี่สองห้า หรือถ้าช่วงนี้ไปโรงพยาบาลหรือธนาคารเลขบัตรคิวก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร เก้าสองศูนย์แปดหนึ่ง สถิติหวยลาวที่ออกบ่อยก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้นะคะ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สี่หนึ่งเจ็ดสามแปด สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนหรือเลขบัตรประจำตัวพนักงานก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน แปดหนึ่งสองเก้าห้า ทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพฤหัส สามหนึ่งหกแปดสอง หรือถ้าช่วงนี้มีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้ง สองตัวท้ายสามตัวท้ายจำนวนเงินที่ชำระก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ หนึ่งสี่ห้าเก้าหก ช่วงนี้มีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตอายุของเขาก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์ หนึ่งสามห้าเก้าแปด